ขี่เป็นด้รถนะตงไดเต่ำรถกเจ้าได้เจ้าห่ะอ้เพิ่งเคือเอาลูกขี่น้ามาได้ลูกเจ้าน้าปลาน้ำผัวก่อนนั่นนั่เฮ้ยลงแมเออ้องเมอนหน่อยเลยยันจะว่าผ้ากัน heat ลดได้เลดคือจงว่าผ้าเด็กหน่อยขี่น้านี่สาวอนด่ากะบ่ให้เขาขี่แม่จะล้มนะมันทับเด็กหน่อยได้ดถนาไดเอลยยานมันเจ็บเด้ เออเจ๊งเว้ยซาฮอนดานี่อยยังเฮี้ยนรถครั้งแรกป่นเอาลูกขี่นั่มมันนี่เสือรถแล้วแตกซ่อมซาฮอนดาเป็นอย่างไรเนาะเสือรถแตกซ่อมของเหล้าทิเบรีจดไว้สื่อเครื่องสื่ออย่างสื่อเข่าสอบหนึ่ง้วก็สอบหนึ่งเนี่ยเจ็ดแสนเจ็ดแสนปลายหนึ่งเรือเท่าไหร่นี่แหละไิ่ลี่ก็จำว่ได้แล้วก็พวกมีแน่ มีมัดหนึ่งแล้วก็เหลือเงินอยู่สองล้านปลายถังอ,งออดเงินตาโก้เออออดอ่ยนเออออดอ่อ,อ,อ,อแล,ล้วก็เงินเจ้าเหลือสองล้านปลายนี่นี่นนเรือจากซื้อเครื่องผู้ใหญ่เพิ่นฝากให้เนาะอ่าแต่ว่าเพิ่นบดีบอกซื้อเสียงน้ำนำข่อยก็เลยบดีออกซื้อออกเสียงให้เพิน่นถ้าเพิ่นเออบอกแหละข่อยก็สิออ,อกเนาะอออันนี้เป็นเงินเจ้าเดินมันเหลือเท่าไหร่วะข่อยก็บดีชดใจเลย ล้านหนึ่งจับก่อนเดี๋ยวเขาจับไปบึงอสองล้านตัวนี้จับเด้อหนึ่งสองสามสองล้านสามแสนกับสามสิบพันเด้ออันนี้ของเจ้าเงินเจ้าอะ<ห>เอาไว้วเฮ้ยบอาอดอกมันหน่อยพดบ่บอลมันหน่อยพดเอาเอาลายบ่หยอกเยอะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ลดถือไว้ลดเพิ่นห้เจ้าตัวนี้เจ้าไว้ซื้อกินลดนี่เขาชื้อเข้า ได้เอต่ำลดกระจอกได้เจ้าเนอะไอ้เพิ่งเบิ่งเพิ่งคือเอาลูกขี้น้ามันอะได้ลูกเจ้าเนาะปลาน้ำผัวก่อนนั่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 นเฮ้ยลงมาเอพี่น้องเลยมอเน้อยๆนี่พูดอียานจะว่าผ้ากันเฮียนรถได้เลยคือจังว่าผ้าเอ่อเล็กน้อยขี่น้านี่ือเซอฮอนด้ากะบ่ให้เขาขี่แม่จะล้มนล้มันทับเด็กน้อยเลยลดอะได้เอ้ยยานมันเจ็บเด้ เออมากมาตะขีรถนีบ่บอกเป็นแล้วหน่เดียวเฮียนอีกเออเดิกสองคนด่าก็เอ,อา,ามาเบิ่งดูปอกมาเบิ่งดูข้า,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 าวหนึ่งมัดเบิ่งดูเออ เ,เก่งเว้ยซาฮันดาเนี่ยยังเฮี้ยนรถครั้งแรกป่ะเอาลูกขี่นั่มมันนี่เสือรถแล้วแตกซั่มซาฮันดาเป็นอย่างไรเนาะเสือรถแตกซั่มโอ้เป็นเว้ยสาวฮันดานี่เก่งเนาะเออเป็นน้อยเดียว เป็นน้อยเดียวพี่น้องเลยเป็นแหล่ชำนีกะอืเบอรน้อยแหล่ชำนีหลายแหล่ชำนีเอาขึ้นเองอีกบ้านนี่เก่ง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 ไปเถอะพี่น้องเลยเออเอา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 ไปเดี๋ยวไปไปไป เอาเครื่องเอาเงินไปให้ทางง่านแม่ม่านที่ว่าทองหกเดือนจักมาแต่เวียนแลน้วได้ยังเนาะขั้นบูเห็นกันสิ้ดล้วเข่าลบเมื่อคืนแล้วพี่น,น้องเลยพอมือนี้พีนนี่ต้องกับแตวีนแนะ่พี่น,น้องตองไปไหว้พระืันนี้วันศิลป์ใกล้ใกล้เออเสื้อรถนคอนดาแตกได้บอลน,นี้ได้เลยเออมันล่มเออท่ายคขายกล้วยนี่ฮะ ขายเท่าไรกล้วยเขา่ากล้วยเข่าบอสซ้ำนี่ฮะประมาณจากพันเขาขายแต่เก่านี่เป็นโลบ่เขาติดเคร่องอันนี้เลยบอสตัดก้อนเออเขาจงติดเออได้แล้วกล้วยได้หลายเลยพี่นอกก้องเลยเดี๋ยวไปเวียกก่อนเด้อเดี๋ยวมือไหนมาหาเดี๋ยวข้าวเวียกไปเดี๋ยวจีไปเอาเงินไปให้สามแม่ลูกคนพี่นอกก้องเลยเซาอันดาเด็ดๆลงมาแล้วตอนนี้ขี่รถก็โอ้ยขักันเลย เดี๋ยวมือ้อไหนจะมาหาอยู่เพื่อนด้อยถ้ากันกอยู่เพื่อนด้วยสองพูมียนี่ม่เท่านี้น <c oughs> เราอยากเราอยากขายดินเปน็นขอไงไอ้ดินตนัวนี้ดินตัวนี้ฮันซิฟล้านเปน็นของไอ้เนาะซิฟล้านโอ้ยพวกนี้เล่นไพ่แต่สาวแต่ยังน้อยแต่เนาะเปิดบอลคาสิโนโบนอลน,น,น้อยใหญ่กว่านี้อ่าเป็นของไอ้เนาะเดี๋ยวสิไปเลาะเบื้องก่อนตักเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยเห็นขับรถเอ็ดจะแยงแยงอาลูกขี่น้ำอีก ลูกเรามันยังยังยังน้อยพี่น้องไอ้ขี่รถยังยังบ่ได้ดอกเพราะว่าแม่ก็หักคาบรถบ่ทันแข็งสั่งจะรถล่มเห็นยังอายเห็นเฮ็ดตายฟืนแห้งแล้วเออเปตักอีสาย้งเฮียนมันบ่ตั้งหนำอยู่คุณบ่โอ้นี่ลูกสาวเราไปพี่น้องเลยเดี๋ยวเข้าไปเอาเข่าเนี่ไปให้อนาเพิ่นก่อนว่าเพิ่นจะอยู่เงินบ่พี่น้องเนาะ ยานจะเป็นโมยูเฮือนไปยันนาเมทเมทอให้ม่านทองทบเดือนบ่ยึดทะเลนี่นะพี่น้องเลยอยึดก่อนพี่น้อยใส่พี่น้องเลยมาเใจชวนกล้วยไก่ตัวนี้อืโอ้บึงกระเจ้าต่ำเขาพี่น้องเลยเออแบบว่าต่ำแล้วแหละก็เพราะแห้งเพอ่์สิติกินเพอ่์สีมาพี่น้องนียเนาะอื เอ้าผู้สาวนี่เป็นอะไรเนาะคือหันหลังใส่ตลอดเลยพี่น้องเไยจะบ่อายบ่หันหลังมาใส่ข่อยนี่หันหน้ามาพีที่อยากเบิ่งเจ้าหันเข่าเนี่ยเออเขาเจนสบายดีเอฟซีได้ไหสบายดีอ่านี่นี่สบายดีลูกสบายดีเออเออเอ๋อสบายดีใช้ไหมอ่ามืัอนี้มีเงินมาให้ให้เจ้ามืัอนี้นี่ ผู้นี้จะบุญคนฝากเงืนใหม่เจ้าอ่าและผู้ใดชี้ยกเขาได้นี่เขาสอบหนึ่งผัวอยู่บ่ปากะนะเดาไอติอง้ง<ะ>เออเขาอยู่หลังรถก็มีปองปเอนะป<ะ>้าล,ไไล้นั่นมีรถไปใส่ก็ดีเคียนอยู่หลังรถต <ละ S 1> ี้ม,มีมัดหนึ่งบ่เออพอลไรเอากระเป๋าแดงมาเลยเด้เอนะพี่น้องเดี๋ยวให้น้องไปเอาเครื่อนซอยก่อน เดี๋ยวจะพันไปขายเครื่องยูเวียดนะไดี๋ยแปดชิปเดี๋ยวแปดชิปเอายังแน่ไปขายเอาปลากูดปลากูดหลายบ่ชาวชาวมัดเดี๋ยวแปดชิปพันยชาวมัดนี่มัดอะไรน้ำไม้น้ำไม่ต้มน้ำไม่ต้มเดยอืมจะนับเงื่อนเป็นอย่บ่เป็นเดี๋ยวเตาเป็นเตาโปเป็น อปลาไปนั่งเพื่อนเจ้าปะปลาขึ้นเพื่อนเจ้าเดียวเดี๋ยวให้เขาเาเข่าไปก่อนเดี๋ยวให้เขาเอาเข่าออกมาก่อนเดี๋ยวจันทร์สิเอาจังโบเกะกะทางกับเจ้าไอ้ถ่างตุ่นนี่เออไอ้ไอ้เราแบกเข่ามาก่อนไปหน่อยเลยอืมไอ้เราแบกเข่าไปก่อนขอบใจผู้ใหญ่ยจะบุญที่ว่าพ่นชื่อหายเนาะน้องเขาไปเอามีมาอยู่เจ้าเจ้าหน้ากู อันนี้ก็ไปน้ำบ่อเน้นๆนี่ก็ไปน้ำบ่บ่อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนบ่อสองคนแม่คอนสองคนแม่คอนบ่อืืออยู่เพื่อนหมายถึงว่าบดีไปไซสไกลเนาะไปตัวไปมาอดจนห้าสุงดงยีงชาเป็น้องมีมากเป็นน้องเอ็นน้องคอยเอามีมากแล้ว เฮือนเราปะไปัปนี่กันเจามาไปบนี้ไปเฮือนเจาไเดี๋ยวไปนั่งคุยันยาวเลยครุเลยแม่ม้ามไปน้งเลยเนาะฮะอมเอานั่งนอกนี่ก็ได้เ้ยนั่งใสนี่นั่งนอกก่แล้เนาะเข้าบุกาขึ้นทั้งเฮ่อนเจ้าะนะอฮ้เขาเชื่อมโยงกเข้าไปแล้วหันใจผือ เออนั่งนอหนี่ก็ได้เอาที่เจ้านั่งสบายเจ้านั่งลุ่มสบายบ่นั่งผุนบ่หรือนั่งไลยที่เจ้าสบายของเจ้าน่ะสบายอยู่ลุ่มลุ่มใส่ในเฮือนบ่เออไปเข่าจังนะเออไปไปเออพี่เป็นยังไงพี่ข้าบอดีขึ้นทั้งเฮือนเล่าพี่น้องเฮ้ยนั่งนี่ละโอ้ยนี่ละเหมาะเลยโอ้ทำไมถงหลายเนาะอทำไงไอหนอมันอ่าทุกพี่น้องเลย อันนี้เป็นเงินของเหล้าทิลี่จดไว้ซื้อเครื่องซื้อ,อยางซื้อเขา่าสอบหนึ่ง้วก็สอบหนึ่งเนี่ยเจ็ดแสนเจ็ดแสนปลายหนึง่งเลือเท่าไหร่นี่แหละทิลี่ก็จำไม่ได้แล้วก็พวกมีแนะ่มีมัดหนึ่ง้วก็เรือเงินอยู่สองล้านปลายทาง,งอ่อดๆตุกตาโกนออดๆหล่อนอ่อนๆราคเงินเจ้าเรือสองล้านปลายนี่นี่ เรือจากซื้อเครื่องผู้ใหญ่เพิ่นฝากให้เนาะอ่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกซื้อเสียงน้ำน้ข่อยก็เลยบ่ได้ออกซื้อออกเสียงให้เพิน่นถ้าเพิ่นออบอกแหลข่อยก็สิออ,อกเนาะเอออันนี้เป็นเงินเจ้าเด้อมันเหลือเท่าไหร่วะข่อยก็บ,บ่ได้สนใจเดลยล้านนึงจับก่อนเดี๋ยวเฮาจับให้เบิง่งอ่า2ล้านตัวนี้อ่าจับเด้อ1 2 3 2ล้าน3ามแสนกับ30,000เด้อ อันนี้ของเจา้าเงินเจา้าอะ<ห>เอาไว้วเฮ้ยบอาดอกอมันหน่อยพดเบามันหน่อยพดเอาเอาลายบอหยอกเยอะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ลดถือไว้ลดเพิ่นให้เจา้าตัวนี้เจ้าไว้ซื้อกินลดนี่เขาชื่อเขาาห้เจา้ากินนํำบอได้แล้วจะคอยมีแล้วจะคอยมีแล้วได้แล้วขอบใจเออเนี่้ได้เขาได้นี่สอบหนึ่งนี่เจ็ดแสนปลายเพราะได้นี่เงินเจ้าทั้งเมื่อนั้นมันสามล้านปลายเลย เขาสื่ออันมีสื่อเข่าสื่อ,อยังแน่นะหน่อยมันก็เลยโจอกออกก็เลยบ่พอ่อเนืออยู่ช่องลันปลายช่องลันปลายเนี่ยก็จักพันมาสามสี่พันนี่แหละประมาณนี่แหละอืมเอาขอบใจเน็ตี้เฮ้ยขอบใจเด้อผู้ขออน้อยน่อยนี้เอาใส่พูดพูนยิงกับไปใส่แหละเออแก๊สมีบัง,งเอามีเอามีแก๊สมีออกนองเดินอะไรเออเอาแล้วแพนไปไหนเออเอาลราไปไหนไปไหนอืมไปไหน งอกอียังแล้วเป็นยังสบายดีโอ้ยนี่มานังนี่มานังนี่นี่นี่นังนี่ผู้น้อยแล้วใครแพ้งอ้นี่ผู้นี้ยิ้มหวานนะลีเออสุดเลยจากได้บ้องเงินมีผู้ใหญ่่นฝากเงินให้เจ้าได้หลูกมีผู้ใหญ่่นฝากเงินให้เจ้าเอนสองเลยเงินเจ้าลังหากได้ตัวนี้หั่น มีเด็กน้อยประมาณสองสามคนพี่น้องกนาะที่ว่าฝากเงินให้อ่าให้ให้เล้านี่นะให้เล้านี่แนะ่แล้วก็ให้เด็กน้อยสองสามคนอยู่บ้านนี่ยวคอยยังม่อหัวเป็นไผ่เดี๋ยวคอยเบิ่งหูก,ก่อนเนาะอันนี้เอาในคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่เขาเอาเขามาให้พี่น้องเนาะบินี่ก็เลยยังบอกท่านใหญ่ใจร่วมพี่น้องเยเนาะเดี๋ยวไปเลยจะแจกเงินให้น,อน้องเพิ่นให้เพิ่อนในสื่อต่างหากเป็น้องเนาะอยากจ้าบอขอนมจ้าบอจ้าบอกใส่เงินบางดวงเงินเรา แ่นอนเงิน้องล่านี่คอยม,มัไดไปพี่น้องเลยเด็กดอันนี้เป็นเป็นเงินเจ้าเด้อนี่นี่มันซิมี่ผู้ใหญ่สองเจ้าเพิ่นฝากเงินมานี่พีนน่น้องเลยเพิ่นฝากมันผู้นี้นะให้ให้อันนี้นะ ไอ้ผู้นิหาร้อยแล้วก็มันซิมีอีกเล็กน้อยสองคนแล้วก็เล็กน้อยผู้ชายนะพี่น้องเล็กเนาะแต่ว่าเพิ่งวงกลมมาหายนะมีคนนี้หาล้อยเป็น้องเล็กเนาะอ่าตัวนี้เงินเจ้าอันนี้เจ้าเด้ออ้าวจ้าขนมอ้าวอีตโก้เขาใช้เออแล้วก็ตัวนี้หันเดี๋ยวไอ้ตามหาเจ้าของเขาก่อนตัวนี้ยังยังบ่ทันได้อันนี้พี่น้องเล็กเนาะเดี๋ยวเบิ่งเจ้าของเขาก่อนเดี๋ยวจะเห็ุเป็นอีกคลิปนึงพี่น้องเนาะแต่ตัวนี้เอาหายน้องเลยซะกก็เธอเจอน้องละเบิ่งเขียนไว้ยังเทื่ยก็อ่านบ่เป็นพี่น้องเล็กเขียนไว้ นับบังดวงเท่าไนนั่นนับเอาหายถือยู่บ่นนับบังดวงนับบังลูกนับบังดวงเท่าไนนี่จักใบนี่บังดวงบังดวงถือยู่บ่นนี่เออยืี้ยหายหลดหนึ่งสองสามแสนได้ลูกอ่ะนี่สามแสนเงี้เจ้าชื่อขนมเด้อชื่อกินเวันนั่นแหละไม่ต้องหายแม่เจ้าเด้อตื่นใจไ่้จังนี่พี่น้องเลยทักใจเด้อเออแบงให้น้องไ้เด้อนี่แบงไงพวกนี่กินได้ได้อายจังนี่เด้อเจ้าเคยอุ้มลูกชาวป่าบ่เจ้าเคยบ่ เคยอยู่วะเคยอืมเดี๋ยวบัลลั้เบิ้งก่อนว่าผู้ใดมันมีเล็กน้อยที่ว่าอุ้มลูกชอบป,ป่านี่แหละเขาจะเอาเงินไห้นะแต่คอยเบิ้งก่อนเนื่งบทจื้อว่าเป็นไผ่กันเถอะอัเดี๋ยวเป็นคลิปหนาเป็นอะไรเนาะคลิปนี้ก็กพอดมีมามาเมื่อเช้านี่ยโบเห็นได้เจ้านะไปหาตตััวนนี้จะ่อกเลยไปหาพักกู๊ดฮะไปหาพักกู๊ดไปหาพักกู๊ดดูโอ้สิสิบสองโมงก็ไปละเบาอืมสิบสองโมงจะไปละเบาดู ไปขายแล้วก็ลกมาปันกันคนละจักพันนะแปดชิปคนหนึ่งแปดชิปโอ้กลายได้คนละแปดชิปผูแปดชิปเงินเบียดเงินเบียดอืมเงินราวหกชิปอืมเงินจุเพิ่นไห่เนี่ยเจ้าเก็บว,เว้เอาไว้ขอดลูกเด้ออืมเอาไว้ขอดลูกเป็นคาใช้จ่ายขอดลูกขอดยางเจ้าและเด็กเขาก็ได้แหละเป้านึงเขากินมีก็ได้พอดีมัดหนึ่งมีก็ เล็กน้อยลูกเจ้าอยากกัดให้เขากินโลด,ดออก็เลยเขาก็เลย,เลยว่าเอาเงินให้เจ้าหมดเลยซื้อเขาสิ้ออยังแล้วนะ<ด>ตัวกัใจเด้วอว่างานนี้ของสาวเขียนหน้านอกวันนี้มาเป็นของเจ้า<ด>ก็ก็ดีใจนำเท้าเด้อเจ้าได,ด,าด้ดีใจลายลายหายสุขภาพแข็งแห้งอืมนี่ผู้นี้เป็นตาแพงตาแพงลูกเราผู้น้อยนี่เป็นน้องเงินเนาะอืมผู้น้อยนี่บดไปเล่นบัลลุกมาเนี่ ว่าภาษาเล่าได้เห็นว่าภาษาเล่าได้ว่าภาษาเล่าให้เป็นพี่น้องเลยน้องใม่ทงอ่ะเฮ็ดใบกินตกแรนงเบื่อบ่เฮ็ดใบกินยำแรนงบอกโอ้ผนเฮ็ดได้กินยำแรนงฮะอริฮายดูหาเอาบ่บ่ได้แล้วชุมเขามีอยู่มีแล้วยันเน่าอียังฉิเน่าน้องใม่นะบอป้อได้แล้วมีหลายแล้วเขาถามไม่เชื่อ ได้้แลวพอแล้วมันมีหลายแล้วเจ้าไปกินรสตกแรลงให้เจ้ามึงผลชิเจ้าน่ะยชือึดอาหารเฮานะบุึดอาหารเนาะเฮากะทานนะไมเป็นบอสทานนะมันจกได้เขาจะขู่หูชื่อเขามีแล้วเอออ่อนได้เห็ดไทยเฮาดิเอออ่อนนะเห็ดไทยเฮากะลายกินอ่ะตัวกินพอเดียวกับโบมดกินพอเดียวบึงมัดด้วยป่ะบอส ได้แล้วเอ้อได้แล้วเก็น <อ lands> เอาเอาโอเคสัจจะยังไงเขาก็เอาซะไม่ต้องเอาลายได้เอาถุงหนึ่งสองถุงพอได้ถุงหนึ่งสองถุงพอแล้วช่วงนี้กับบู๊ดดอกน้องใม่แต่เราอยากเอาหาพี่น้องเนาะเราเรากแบบว่าอยากตอบแทนยังไงบู๊ดเป็นยังไงบู๊ดเป็นยังไงเพิ่นอยากตอบแทนเท่าพี่น้องเลยที่ว่าเท่านี้อ่ามาแว่มาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้องเลย พ่อเลยเว้ยพ่อแล้วถอยแล้วเว้ยเอาลายพลอยใยญ่คอยลายเลยเอาเอาเอาให้่คอยลายหรือพี่น้องเลยเอาบัดนี้เอาพลอแล้วโอ้ยแม่ม่านอยากแม่ม่านซะน้อโอ้ยเอาให้คนไม่อีกวะนี้บ่าวบ่าให้คนนายพี่น้องตายเลยคอยบัดนี้ เรื่อยพอแล้วยาวลายแล้วเรื่อยเชียวเอาไปกินซนชนน้คอยถามซื่อ,อน้อ่พังนอนพากเอาเยอะเอาหายอีกแล้วคอยถามซื่อเบอร์เนปั่นให้กินอีกแล้วพี่น้องเลยปั่นเค้าปั่นมูเกนอโอ้โยพอแล้ยวลายแล้วมันลายแล้วเอื่อยโอ้ยตายแล้วพี่น้องไปถามมานาาันซื่อไม่พังไม่พังเอาช็อ,นนอชตละเพีย โั่ยเพื่นอนเอ๋จะไม่เอาห้หลายเนาะวันนี้เนาะเพิ่นชีไม่กินว่าแล้วเพิ่นเอาห้ย,ยไขยวันนี้เพราะอะไรนะเอ๋ลายเลยได้ไะนี่เอานา่อไม้พรางนี่ใชพ่พอแล้วเพอแล้วเพร <c oughs> าะแล้วไอ้เนื่าจะเจ้ามันชี่บ่มีกิน,นตกแรงไงบอกว่าเจ้ายังชีงออกลูกอีกมันม้มมีคนหา,าหน่อไม้ที่จะเอาไปกินซาเลยหาได้หาได้เจ้าทองอยู่ได้หน่ทองไงอยู่พี่อนเอ๋แลราใจดีได้เจ้ากระใจดีได้ เกอ์นี้พี่น้องเลยเนาะอืมพันใจดีแห้งพี่นี่อี่ย่างโบถึงบ่สิตัดบอโอ้พันมัดอันะไรอยู่เอาแล้วแต่เอื้อนเอื้อยเพิ่นเอาหายก็เอาพี่น้องเลยเนาะปฏิเสธบ่ได้เพิ่นอยากเอาหายเนาะจะได้ผัดเสียใจเพิ่นอีกเนาะน้ำใจได้บ่แม่นว่านั่นได้เฮาบ่เอากับพิ่นอยากเอาหายเป็นเป็นน้ำใจเพิ่นพี่น้องเลยเฮากับเอาไปเนาะใชใไอ้บอกวใจมากๆากนะจะ เฮ้ยพราะอะเอ้ยจอมัญยากจอน่าจอทองเลยเอ้ยบาะชนะคอยไหมเนาะบาอยเนาะเออใส่แม่มานนี่หละพี่น้องเ้ยเนาะฮะยังละยังหลบเออละบาหน้าจ uh, ้าเจอดยอ่ะเิบาปปะดงคือปอปอเตเขาสิกิ่นมดมาเลยเอ้นี่ ให้แป่งกันแบ่งโอ้ยสายอะไรมาให้ลายเลยนี่นะชื่อไหไลายแท้ไล่กินแป่งมูกินเอาเอาไฮให้ก็เอาไปชัดๆเอาไปเอาไปกินแล้วก็แบ่งพักแบ่งพวกนะเอ้าฟองเดี๋ยวเอาเอาน้ำน้ำเอญ่แล้วนิดเดียเดี๋ยวเอาไปไว้รถกันเลยอ่ะเจ้วยจะาอินยางเพไ่เดี๋ยวเขาเจ้าเนื้ห่แล้วน้ำตาเขาจะไหลเลยไปมันนองมันหน้าเลยเจอาเครื่องไฮไลท์พอดวิลี่ถามว่าเงยชื่อนะพี่น้องบริจาคได้ดอก เท้าซอยกันพูดนหน่อยๆนี่กะนเนาะพูนากตอบแทนน้ำใจพูนอยากจะบุญพนุพน้องไงเนาะมีลีกะอ๊ตบัไดเนาะดีใจลายพี่น้องดีใจพาที่แห้งไปค้ายประกรูดมหนบอไปยืดเหยียดขี่รถอ่อนนั่นแหละบอเจ้าครับบออ่อนแล้วครับเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นมาไปบาบาเป็นเป็นกับเป็นบอหลายเนาะอ๋อเป็นบอหลายปันใด เออโอ้ยเออหนุบงามเลยเน่เจ้าเน่หน่อใหม่เจ้ายังบมไหลายบรรจออกลูกเลยสักอือไฮปองดึงเอาน้ำแล้วเราเราไ้เราไ้กันครับเอา่พ่อพ่อเอ้ยเจ้าปะตรงดึงเจ้าปะตรงดึงเจ้าแม่ม่านปะตรงดึงก็ได้ให้น้องคอยดึงก็ได้นักบอปองนักบองเออสบายดีสบายดีสบายดีเด้อ ทั้งน้อยนะสบายดียหยิมหวานดี่พี่น้องเอ้ผู้ทางหลังเอีอ่อพี่น้องเอ้ซ<ด><ด>ื้อขนมเด้อตัวนังเงินเพื้นไทยต่างหากได้เด้อคนละเจ้ากันได้เด้อลูกเออคนละคนกันได้ลูกผู้ใหญ่จะบุญเพันธ์หายเจ้าตนะอืมเดี๋ยวไอ้ชิบิไปตามหาอยู่หายสภาพแข็งแรงบาริหันเก็บไว้เก็บไว้ไออกลูกเนาะเออบัดเจ้าคลอ,อดลูกไปลยอ่าเจ้าะเฉลยแบบมีเงินมีคำคลอดลูกอืมมัดหลายบ่ไปคลอดลูกนี่ จากแสนสามใช่สี่แสนบ่ไปหมอสปอน์เป็นรายเอ้ยถ้าไปองหมอใหญ่น่ะบุดลายเนาะสามล้านชี้ล้านเอ้ยสามชี้ล้านผูกโอ้เป็นยังไงก็ลายเติบแรกเงินคึ้นมือปัญหายากเนาะออันนี้ท่านในเหื่นที่เจ้าพักก็นอนแบบใดนนิบอกเขาลืมถามวันนอนที่เจ้าบอกนะนี่นอนเอาในเปียกมัดท่านอีเอา ใส่มอนมอนอยังกับบุมีบ่บบม,ม,มุ่งบ่มีบ่นี่รอ้อย <c oughs> เอาพักกันนอนได้เลยวะนี่สักสี่กลับไปมันเปียกมัดมนี่มอนอ๋อไอ้ชายโดนปลายหรือไอ้ชายประคบหมอน <c oughs> มันมันถือกันนี่แล้วมันเปียกหรือบอ่ อ๋อโอ้ยหมอนเราเปียกไปพี่น้องไอ้ถึงคนนนนี่ก็ไปหมอนนี่ก็กไปชายชายมุ้งเนาะอืมชายมุ้งด้วยอ่าชายอู้อยู่นี่ชายอูอืมก็เล้กเขาเงี่ยงหลวงพ่อนี่ยเงี่ยงห้องอาอยู่นี่อ้าวเด้นี่หมอน เออเอาเอาเจ้าโบมี่มอนเลยจะเอาเอาเปเอาอันอัใชัยหรมันเป็นมอนบ่อกมอนมุนนี่กับโบมีเลยบ่มีนโอ้พอห่มนี่จักผืนนี่กับเล็กน,น้อยนี่จักผืนจะมีื่มดเท่านั้นนะบอกโดยอพอห่มเรามีโบเรหลายเป็นน้องเปนน้องนอี่แหละคอพอห่มเบียดเท่ใดคอพอห่มน้ำเบียดบอก ฮ่าพียงเอ่าเนาะบ่มีบ่มี่พะพ้มก็คือว่าจะมีพะพ้มมีหมอนมีมุ่งไหมเออมุ่งมีแต่ผักทองข้าวไห้โอ้อืมอีหยังผู้น้อยนี่ปั่นเงินกันแล้วบ่นี่เด้ปั่นให้ผู้นี้แน่นี่ผู้น้อยนี่ปั่นให้แน่นี่น้องนี่ปั่นให้น้องแน่เออเอาแบงให้น้องแน่ เอาให้แม่เอาไว้เอาแม่เอาไว้เด้อลูกเด้อเอาให้แม่เอาไว้เด้อแม่เอาไว้หมดเลยเด้อจะเจ้าซื้อขนมให้แม่ซื้อให้กินก็ได้ลูกเอาไว้เก็บไว้เป็นค่าหวานค่ายาแม่เจา้าคอดลูกจะน้อยได้ลูกเลยเฮ้ยดีใจอยู่บ่ดีใจคิดอยู่บ่ว่าสิได้เงินคิดอยู่บ่คิดเอ้ยคือเอยบอยมาแจ้งข่าวแล้วและว่าสิเอาเงินมาใ,ให้พี่น้องเนาะซื้อข้าวมาให้เปล่าหนึงของปุญญาเจ้บุญเพิ่อนเก่านกระเจ0 0 0สนพี่น้องเนาะ700,000แล้วก็มีอีกเท่าไหร่ว่า300,000ป่ายบ่หรือสองเซนป่าย แล้วกาเงินน้ำเล่าหันสองล้านปลายก็เป็นเป็นสามล้านปลายนะเงินตังมืดพี่น้องเนาะเป็นเงินจีบรสามล้านปลายเงินกระโหลกลงเลยตอนนี้เงินเงินบาทลงแล้วอ่าเริ่มอยู่ทิวหกแสนปลายพี่น้องเนาะมื่อเงินสิไปอีกบ่เอ้ยเกิยสิไปขายอีกบ่มื่อเงินไปไปบอกเมรัยไปแม่คอนก็ไปโจ้ก้อยมันเมื่อยบอ แม่คอนเมื่อยเจ้าบ่เมื่อยบ่เจ้าผู้เป็นแม่ม่านนะเมื่อยคือกันเมื่อยคือกันให้ไปละไปอือเป็นกระเมื่อยคือกันพี่น้องเนาะเออแม่คอนปุกปุกแคนแคนรถอยู่เฮือนเราบ่โบ่พอดีแล้วค่อยมาเมื่ออื่นซะยี่ยังเว้ยเจ้าเจ้าไม่ไปอือแฮ่แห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 ่อยู่ระวังตกไรกูหน่อย ต๊ะพูหันนู่นี่เอาข้าวสานกันเดียวมื่ออื่นเอาชิมาเยี่ยมยามใหมาเ่ดเด้อเดี๋ยวมื่อเดี๋ยวเ้าขอโต,ตกลับก่อนเลยเด้อจะเป็นยังไงกันอ<ด>ยู่ดีไม่แห้งเด้อขอบอกขอบใจพ่อแม่จะบ่นพ่อแม่ขอบใจอืมเอาล่ะนี่เอาโนบโนบงามๆในหลุกนบขอบใจพ่นแมขอบใจเด้อเออ,อ,อ,อเอาบักราขอบใจนั่นน่ะสบายดีเด้อสบายดีสบายดีสบายดีนี่สบายดีเฮ้ยบายบายด้วยบายบายด้วยบายบายด้วยบายบาย